เรื่องเล่า 5 นาที ตุ๊กตาผีสิง ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีร้านขายของเก่าร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของสะสมโบราณ วันหนึ่งมีหญิงสาวชื่อเมย์เดินเข้าไปในร้านและสะดุดตากับตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่ง ตุ๊กตานั้นมีใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตากระจกที่ดูเหมือนจ้องมองกลับมาไม่ว่ามองจากมุมไหน เมย์ตัดสินใจซื้อตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้าน แม้เจ้าของร้านจะเตือนว่า ตุ๊กตาตัวนี้มีประวัติไม่ดี แต่เธอคิดว่ามันเป็นเพียงคำหลอกเด็ก คืนแรกหลังจากเมย์พาตุ๊กตากลับมา เธอวางมันไว้บนชั้นในห้องนอน แต่กลางดึกเธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ และเมื่อหันไปมองตุ๊กตาก็รู้สึกว่ามันขยับไปจากตำแหน่งเดิม คงคิดไปเอง เมย์พยายามข่มตาหลับแต่แล้ว เสียงหัวเราะแผ่วๆก็ดังขึ้น รุ่งเช้าเธอพบว่าตุ๊กตาถูกวางอยู่บนเตียงของเธอ ทั้งที่เมื่อคืนเธอวางไว้บนชั้น เธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแต่ก็ยังไม่สนใจมากนัก คืนต่อมาเสียงแปลกๆดังขึ้นอีก เม เม เธอสะดุ้งตื่นขนลุกซู่และเห็นเงาตุ๊กตานั่งอยู่ปลายเตียงของเธอ ดวงตาของมันสะท้อนแสงจางๆราวกับมันกำลังจ้องมองเธออยู่จริงๆ เธอรีบคว้าตุ๊กตาและนำไปทิ้งข้างนอกบ้าน แต่เช้าวันต่อมาเธอกลับพบมันนั่งอยู่บนโซฟาเหมือนเดิม เมย์ตกใจจนต้องเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนแนะนำให้เธอพาตุ๊กตาไปวัดเพื่อทำพิธีปลดปล่อย เมื่อพระเห็นตุ๊กตาท่านเพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่าของแบบนี้อย่าเก็บไว้เลย หลังจากทำพิธีเมย์นำตุ๊กตาไปเผาทิ้งที่ป่าหลังวัด เธอโล่งใจที่เรื่องราวจบลงอ แต่ในคืนนั้นขณะที่เธอเข้านอนเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เม ทำไมถึงทิ้งฉัน จบบริบูรณ์